ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงที่มาลัยฟาร์มแล้วนะคะ ก็กำลังจะพาเด็กๆเข้าไปดูสัตว์ ในสวนสัตว์กันนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องมาซื้อ ticket ก่อนนะคะ นี่ค่ะ
ย่ามันบาดมือได้นะลูก
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะคะ ว้าว อันดับแรกเราก็เจอน้องควายกันเลยค่ะ ค่อยๆเดินนะ ดูสิคะ ดูสิคะ โห นอนสบายเลย น้องฟ้า ไป เสียงอะไรอ่ะ ฟ้ารอแม่ด้วย ฟ้า อ่ะรอก่อน รอก่อนนะคะ รอก่อนนะคะ
มาแล้ว
ไหนอ่ะ อ่ะรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ น้องฟ้ารอน้องแม็ก พี่แม็กกับน้องแมนก่อนได้ไหมคะ
แม่แกะด้วย แม่จำชื่อไหมเขาชื่อม้าโพนี่นะ
เขาชื่อม้าโพนี่เหรอคะไหนน้องฟ้ามาคุยกับม้าโพนี่หน่อยค่ะ ฮัลโหล พี่ม้า อ่ะอย่าอยู่ใกล้เขามากนะลูก ให้เขากินเลยลูก เยี่ยมมากเลยค่ะ
ใหญ่มาก
เหรอคะ น้องฟ้ากลัวม้าโพนี่ไหมคะ กลัวไหมคะ อาปาก อาปากดูนี่ เร็ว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 
ไอ้แกะแกะ ดู
แกะแกะแกะ
ฮัลโหล แกะแกะ โอ้โหดึงไปเลย
ฟ้าขาตัวนี้ก็อยากกินนะคะ เขาบอกว่าอยากกินอยากกินอยากกินจังเลย ให้เขาไปเลยลูกให้เขาไปเลย
โอ้ ปีไม่สูงอ่ะ
โอ้โห
อันนี้ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้โห สูงเชียว
เอาไปกัน ได้เฉพาะเด็ก
โอ้โหแย่งอาหารเลย
แย่งเลยเหรอ ฟ้าพี่เขาแย่งเลยเหรอลูก
โอ้โห
ฟ้านี่ตัวอะไรอ่ะพี่อะไร
วัว นะ
พี่ควาย ควาย เขากินไหมคะ
น้องแม่มีตัวอะไรด้วย
ไอ้ตัวนู้นให้ตัวน้องมา
ควายควายควาย
ให้เขาไปเลยอ้าวหนูไม่ให้เขาอะลูก
โอ้ย
ถ้าเป็นหนังไก่นิดนึง
ค่ะตอนนี้เรากำลังให้เด็กๆไปเจอพี่อูฐนะคะ
ตัวอย่างใหญ่เลยอะ
ตัวยังใหญ่เลยเหรอคะ ว้าว พี่อูฐไม่กินลูกพี่อูฐไม่กิน
กินไหม
กินไหมอ่ะเอากินแฮะ
กินด้วย
น้องฟ้าเร็วให้พี่อูฐเร็ว
ให้คนอุดแล้ว พี่แบ่งให้ฟ้า
นี่พี่อูฐโอ้ มาน้องฟ้ามาใกล้มา พี่อูฐเขาตัวสูง
น้องยาแม่หนูใส่
อ่ะเดี๋ยวแม่ใส่ให้ลูกแม่ใส่ให้ แกล้งเขาอะให้เขาวิ่งตาม พ่อแกล้งเขาอะ
แค่ไหนให้กินแล้วโถ
พี่อูฐตัวใหญ่มากนะคะพี่อูฐที่นี่นะคะก็อูฐเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ
แม่โดนกินอ่ะ
โดนกินเลยเหรอคะ
โดนค่ะ
อ่ะไปค่ะไปค่ะเราไปดูพี่กวางบ้างค่ะพี่กวางค่ะไปค่ะเลยไปค่ะไปค่ะ อ่ะให้ไปเลยค่ะโอเคค่ะเดินตรงเลยค่ะ ได้ไหมมันไม่ได้แล้วลูก
เขาไม่กินนะ
อ่ะไปเราเดินตรงกันเราเดินตรงกัน ไปให้ตัวนู้นบ้างลูก
เขามีควายด้วย
อ่ะมามามาน้องฟ้าให้กินเร็ว พี่ตัวเล็ก โอเคไปเลยค่ะโกโก้ค่ะ ว่าไงคะ เอออยากกินอยากกินพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สตัวนี้อยากกินกับพี่เฟิร์สจังเลย อ้าวเมิน <laughs> พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์ส ฉันไม่กินของแกหรอก กินไหมกินไหมกินไหมนี่ให้เขาไปเลยค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะพี่เฟิร์ส ค่ะตอนนี้เรากำลังให้เด็กๆให้อาหารปลานะอยู่นะคะ
โยนเลย ค่อยไปล้างมือเดี๋ยวตรงนี้ที่ล้างมือโยนเลย
อุ้ยฟ้า มีพี่หงด้วยอ่ะ
ฟ้ามาตรงนี้เลยลูก ก็มีใช่ไหม
ฟ้าฝั่งนี้ก็มีนะลูก
เรามาตรงนี้เนี่ย
มานี่มา
ใกล้กว่า ลองโยนดูเขามีป่ะ ลองโยนดิ
พ่อระวังหญ้าที่มันไม่เสมอกันนะพ่อ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ระวังหญ้าที่มันไม่เสมอ
ไม่ระวัง
ไม่ต้องไปเยอะ
แล้ว ระวังนะคะ
เฮ้ยพี่หงมาแล้วพี่หงมาแล้วพี่หงมาแล้ว
ปล่อยแบบนี้ครับเดี๋ยวมาเทให้นิดเดียวปล่อย แค่นี้พอ
ว้าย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  ว้าว เออมันไม่เหมือนกระต่ายเลยอ่ะ มาล่าเขาชื่อว่ามาล่า ใช่ค่ะเขาชื่อว่ามาล่าค่ะ เขาไม่ใช่กระต่ายนะคะ
แม่ขาแม่หนูจับได้เปล่า
ไม่ได้ค่ะลูกเขามีฟันเดี๋ยวเขาจะกัดนะคะ
เขากินอะไรอ่ะ
เขากินข้าวโพดลูก
ตบหนูหน่อยอ่ะพวก
เขากินข้าวโพดเขากินข้าวโพดลูก เขาชื่อมาร่าค่ะ นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าชื่อมาร่านะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่านกยูงลูก
ไปกันไหมอ่ะ
อ๋อเขาไม่เข้ามาหาเราหรอกลูก
พี่รู้สึกกลัวแบบ
ฟ้าดูลูก ฟ้าดูสิ เขาเรียกว่าแพะบอลูก แพะบอ เอาไปหาลูก อ๋อ อันนี้เขาให้ป้อนนม
อยากให้นมอ่ะ
ฟ้าฟ้า ฟ้า ตรงนี้เขามีการแสดงลูกมาแล้ว น่ารักจังเลย
ไม่กล้าหยิบอยู่ข้างล่าง อุ้ยมาได้ไงเนี่ยโอ้โหอยู่บนหัวตกใจเลย
ไม่มีนะ เราไม่มี เรามีแต่กล้องนะ
เรียกเขาหน่อยไมโล เรียกเขาหน่อยไมโล เรียกเขาตั้งแขนยกแขนไว้เขาชื่อไมโลไมโลยกแขนยกแขนไว้แข็งแรงไมโล
ฟ้า
โอเคมองกล้องเลยเอ้าช่างภาพอยู่ไหนเนี่ยมองกล้องมองกล้องมองกล้องเร็วยกไว้ยกไว้ลูกยกไว้มองกล้องกดไลค์ด้วยมือข้างนึงกดไลค์
โอ้
ต้องอย่างนี้ดิ อ้าว อย่าเอาจับคิวเลยมา แล้ว เอาทำไมอ่ะ มาเลยก่อหัวคนนี้หล่อๆก่อหัวก่อนก่อหัว เอาฟันก่อนมันยิ้มน่ะ
กระต่าย
วันไม่หล่อนี่นา โอเคมาเป็นการฝึกเล็กๆน้อยๆนะคุณพ่อ
อันนี้เขาเรียกว่าหนูจิงโจ้นะคะ
คุณแม่ใครยังไม่ได้มองคุณแม่ใครคุณพ่อใครอ้าวเรียกมาเลยมา มาคุณพ่อด้วยมา ครับ อย่าลืมนะครับวันนี้วันครอบครัวอย่าฝืนนะครับ
เฟิร์สลูกจระเข้
อย่าฝืนคำสั่งรัฐบาลครอบครัวอ้าว แท็กซี่บอกแม่หน่อยที่ทำยังไงเนี่ย ยกแขนขึ้นดูครับคุณแม่ยกขึ้นเอง
จระเข้ มีสองตัว ลูกจระเข้
ปึ๊บเด้ อย่าร้องไห้นะครับยิ้มอย่างเดียวบอกยิ้มอย่างเดียวนะ
อย่าเอามือใส่เข้าไปนะแม็ก
จระเข้
โอเคนะครับเป็นความรู้นะ อ้าวไปช่างภาพตามคุณพ่อมาด้วยด้วยถอดหมวกถอดหมวกเลย
ป้ามานี่สิลูก
เขาเรียกว่าเงยหน้าลูกมองเนี่ยมองกล้องมองกล้องคุณ
ให้นมปะล่ะเอาปะ
แม่โพสให้หน่อย ปึ๊บเย้
บอกพ่อดิบอกพ่อ
ต้องเป็นคนเก่งเอาแขนข้างนี้โพสหน้าเลย
โอ้โห น้องฟ้าป้อนนมเหรอคะ
โอเค โอเค คุณพ่อจะเป็นคนเก่งของลูกอยู่แล้วจะเป็นฮีโร่อยู่แล้วลูก แม่แม่แม่หน่อยโอเค
ไม่หมดยังไม่หมดลูกป้อนเลย
เดินรอบได้เลยนะครับเดินรอบได้เลยครับทุกจุดเดินรอบได้เลยนะครับครับคุณแม่ต้องวันนี้ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับจะมีความสุขนะครับวันนี้ ให้ลูกหลานๆเราได้มีความสุข หลังจากสนับสนุนอาหารก็หยอดถ้วยอย่างเดียวเลย
ว้าว อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือหมูแคะเหรอคะ
มันกินแครอทด้วยนะ ย่าป้อนแครอทมันดิน้ำน้องมาดิ
โอ้
แครอทที่ยาย เอามาป้อนน้อง เอายื่นไปเลยไม่น้องไม่กัดน้องไม่กัด น้องไม่มีฟัน กินมีทุกอย่าง น้องไม่มีฟัน ถือไว้นะ
ไอ้หมิง
ถือไว้ถือไว้
แล้วทำไมตัวนี้มันออกมาอยู่ข้างนอกอะ
มันอิ่มแล้วมันอิ่มแล้ว
มันออกมานอกคอกได้ไงอะตัวนึงอะ
มันอิ่มจนมันหลับอ่ะ
ฟ้าดูตัวนี้มันออกมาดิ
ว้าวว้าวว้าว มิ้งอะดิเอาไว้ต้องมืออย่างนี้ดิมิ้งอย่างนี้ดิ
เข้ามาให้อาหารนกกับแม่ไหม นกหูเหรอ?